I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เชลซีระวังแห้วลิเวอร์พูลรึกเคลือบชกดาวรุ่งเชลต้าเสริมแดนกลางใครดีใครได้ลิเวอร์พูลของพวกเรากับทีมลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกถูกแฉว่าพร้อมปฏิบัติการปาดหน้าเชลซีเพื่อคว้าตัวกาบี้เวกามิดฟิลด์ทีมเชลต้าบิโก้เป้าหมายสำคัญของสิงห์บลูมาร่วมทัพอย่างจริงๆจังๆแล้วโดยที่น่าจะต้องควักกระเป๋าจ่าย34ล้านปอนด์ราว 1,350 ล้านบาทซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของนักเตะนะครับ เวก้าเจ้าของฉายามินิกากาได้รับความสนใจจากเชลซีหลังเศรษฐีใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกพลาดได้ตัวมาเนลอูกาเต้กองกลางเด็กกีทีมชาติอุรุกวัยในวัย 22 ปีแบบพลิกโผเนื่องจากขุนพลทีมสปอร์ติ้งลิสบอน เลือกยางไปค้าเกิดกับปารีสแซงต์แชร์แมงเจ้ามือตุ้งแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสแทนกระนั้นก็ดีล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนฟลอเรียน เพลนเบิร์กผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมันเปิดเผยว่าหงแดงเปิดฉากทับทามกาบี้เวก้าอย่างจริงๆจังๆแล้วแม้ว่าพวกเขาจะได้อเล็กซิสแบงค์เอเซอร์อดีตมิดฟิลด์ทีมไบรตันไปร่วมทีมแล้วก็ตามหลังจากว่านักเตะมีค่าสัญญาจำนวนดังกล่าวโดยปัจจุบันสตาร์ดังในวัย 21 ปีอยู่ระหว่างการรับใช้ทีมชาติสเปนเพื่อทำศึกยูโรชุดU21 ปีที่จะปิดฉากลงในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้โดยมีการเปิดเผยว่าตัวแทนของเวก้าเริ่มต้นเจรจากับหลายทีมที่สนใจในตัวเขาแล้วหลังพ่อแข้งเลือกกระทิงดุโชว์ฟอร์มนี่อย่างน่าเตะตาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งเขาก็พังประตูในลีกไปถึง 11 ลูกและ 4 แอสซิสต์จากทั้งหมด 36 นัดยิ่งไปกว่านั้นในเกมปิดซีซั่นนะครับเวก้าแผงฤทธิ์เหมายิงเบิ้ลนัดเปิดบ้านสยบบาร์เซโลนาแชมป์ลีกด้วยสกอร์ 2-1 ช่วยต้นสกัดรอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จอีกด้วยจนทำให้เจ้าตัวกลายเป็นมิดฟิลด์เนื้อหอมในทันทีแม้เชลตาบิโก้จะแต่งตั้งราฟาเอลเบนิเตสเป็นกุนซือคนใหม่แต่คาดการณ์ว่าอดีตเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลและเชลซีไม่น่าจะกล่อมให้เขารับใช้สโมสรต่อไปในซีซั่นหน้า ไม่เขียมแล้วหงยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงเวก้าเสริมทัพหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงกาบี้เวก้าดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุดU21 ปีมาจากเชลตาบิโก้ในช่วงสัปดาห์นี้มุนโดดาปอร์ติโวนะครับสื่อชื่อดังในประเทศสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้แจ้งไปยังทีมงานของเวก้าว่าพวกเขาจะจ่ายเงินจำนวน 40 ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาของดาวรุ่งรายนี้ให้กับเชลตาบิโก้ทีนี้ลิเวอร์พูลก็สนใจเวก้ามาพักใหญ่ๆแล้วและรู้ดีว่าบาร์เซโลนากับนิวคาสเซิลเองก็สนใจเด็กคนนี้เช่นเดียวกัน ทำให้พวกเขาไม่ต้องการที่จะเสียโอกาสในการคว้าตัวไปร่วมทัพพร้อมที่จะจ่ายเงินเป็นค่าฉีกสัญญาเพื่อให้เชลตาบิโก้ในการไม่สามารถปฏิเสธข้อเสนอการปล่อยตัวนักเตะได้สำหรับเวก้านะครับเป็นกองกลางที่มีสถิติในการทำเกมรุกโดดเด่นโดยทำไปถึง 11 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ในการลงเล่นในศึกลาลิกาสเปน 36 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตะลึงช็อกนิวโจนะครับออกไม่ข่าวว่าก่อนหน้านี้โรเบโต เฟอร์มิโนนั้นไม่เคยเป็นที่ต้องการของแบรนแดน โรเจอร์ในเวลานั้นเพราะตอนนั้นกุนซือของลิเวอร์พูลรายนี้ต้องการคว้าตัวคริสเตียนเบนเทเก้เข้าสู่ทีมมากกว่าแต่ในเมื่อความต้องการของสโมสรที่อยากได้ตัวโรเบโต เฟอร์มิโนเข้าสู่ทีมซึ่งนั่นทำให้ตัวของแบรนแดน โรเจอร์ไม่มีทางเลือกนอกจากจำใจจะต้องรับเฟอร์มิโนมาอยู่กับทีม แต่ที่นั้นทางด้านแบรนแดน โรเจอร์ก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่สโมสรว่าพวกเขากำลังตัดสินใจผิดพลาดเพราะเบนเทเก้นั้นเก่งกว่าเฟอร์มิโนเป็นอย่างมากให้รอชมผลงานในสนามของนักเตะทั้งสองคนนี้ได้เลย มีรายงานมาว่าอังเก้ ปอสเตโกกูนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของพญาโต้งทนำฮอสเปอร์กำลังเตรียมที่จะขายลิชาร์ดซอนกองหน้าระดับทีมชาติบราซิลออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ทั้งนั้นที่กองหน้ารายนี้เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมได้แค่ปีเดียวเท่านั้นโดยอังเก้ ปอสเตโกกูต้องการขายลิชาร์ดซอนออกจากทีมไปเพื่อนำเงินค่าตัวที่ได้มาเพื่อไปต่อยอดคว้าคู่หูของเลสเตอร์ซิตี้อย่างเจมส์ มาดิสันและฮาวิบานมาร่วมทัพซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าริชาร์ดซอนจะถูกขายทิ้งตามที่ตกเป็นข่าวนี้หรือไม่ การซื้อผู้เล่นของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วถูกยกให้เป็นการซื้อที่ห่วยที่สุดอีกหนึ่งฤดูกาล หากย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ปี 2022 ลิเวอร์พูลคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่มาได้ถึง 4 คน ประกอบไปด้วยดาวิน นูเนียสจากเบนฟิก้าในราคา 85 ล้านปอนด์ ฟาบิโอ คาร์วาโยจากฟูลแลมราคา 7.7 ล้านปอนด์ คาวิน แรมซี่จากอับเดียนราคา 6.5 ล้านปอนด์ อาตูมิโลจากยูเวนตุสซึ่งยืมตัวแต่ค่ายืมตัว 3.5 ล้านยูโร รวมเป็นทั้งหมด 102.7 ล้านปอนด์ แล้วตอนนี้ผู้เล่นเหล่านั้นนะครับปล่อยคาวาโยยืมตัวไปสู่อาแบเลซิกปล่อยแรมซี่ยืมตัวสู่เปรสตันนอร์ทเอนด์ปล่อยอาตูมิโลกับยูเว่ส่วนนูเยสกำลังดิ้นรนอย่างหนักในฐานะตัวสำรองของโคริกโปณตอนนี้ เรามาดูกันต่อไปนะครับว่าช่วงซัมนี้หลังจากเริ่มต้นได้ดีสำหรับการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กลิเซอร์มาได้แล้วนั้นจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับช่วงเวลาที่อยู่นะครับ ก็ วิเคราะห์ออกมานะครับว่าเป็นการซื้อผู้เล่นที่ห่วยที่สุดอีกหนึ่งฤดูกาลของลิเวอร์พูลนะฮะ ยูเว่ขอถอนทุนคืนตั้งราคาเคียซ่าที่ 60 ล้านยูโรยูเวนตุสยอมพิจารณาขายเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมหลังจากได้รับข้อเสนอแต่ละ 60 ล้านยูโรกาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีรายงานมาว่าเคียซ่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปและมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นเรื่อยๆจนสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในช่วงท้ายซีซั่นยูเวนตุสไม่มีแผนที่จะขายเคียซ่าในช่วงตลาดการสแกนเตะสมัยนี้แต่ก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ราคา 60 ล้านยูโร ถ้าหากสโมสรอื่นๆ อยากจะได้ตัวไปร่วมทัพสำหรับปีกในวัย 25 ปีที่เหลือสัญญากับสโมสรยูเวนตุสอีก 2 ปีและไม่มีอะไรแน่นอนเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่อีกด้วยลิเวอร์พูลเคยถูกปฏิเสธข้อเสนอ 40-45 ล้านยูโรมาแล้ว ก็ยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองสถานการณ์ของเกียซ่าอย่างใกล้ชิดและความสำคัญที่จะดึงตัวมาเสริมแนวรุกเช่นเดียวกับนิวคาสเซิล บาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับเกียซ่าประสบปัญหาการบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ต้องใช้เวลานานพักฟื้นหลังผ่าตัดเกือบ 10 เดือนก่อนที่คืนสนามอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนเริ่มมีความฟิตที่ดีขึ้นเช่นเดียวกับฟอร์มการเล่นล่าสุดปีกในวัย 25 ปีนะครับโชว์ลีลายิงประตูสุดสวยในนามทีมชาติอิตาลีเกมชนะฮอลแลนด์ไป 3-2 ในนัดชิงอันดับที่ 3 ยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หงส์กินแห้วแน่นอนแล้วเรือตกลงส่วนตัวกับกัวดิโอรอคุยกับอาบาเลซิก มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์นะครับใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัว กัวดิโอแล้วนะครับหลังจากที่ทางด้านของอาบาเลซิกยอมขายให้นะครับซึ่งก็ค่าตัวอยู่ที่ราวๆเกือบ100 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ โดยล่าสุดครับโรมาโน่เปิดเผยว่าอาบาเลซิกต้องการให้กัวดิโอนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กค่าตัวแพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกของฟุตบอลนะครับดาวเตะในวัย 21 ปีเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาและจะเหลือสัญญาจนถึงปี 2027 เลยทีเดียวโดยเขาถนัดเท้าซ้ายนะฮะโดยสามารถลงเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็กซ้ายนะครับ โดยล่าสุดนะครับน่าจะปิดดีลกันได้นะครับรอชูเสื้อนะครับก็เป็นการคว้าตัวตัดหน้าลิเวอร์พูลของพวกเราที่มีข่าวนะครับก็มันแพงจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับน่าจะเกิน100 ล้านยูโรนะครับสำหรับดีลนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 25 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ